ที่ทนาย ไปแจ้งจับโยมเบียร์นะ อันนี้อาตมาเห็นแย้งมาก นะ เพราะอาตมายังมองว่าโยมเบียร์ ยังไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรให้ศาสนาพุทธอันนี้ในฐานะที่ ถือบวชมา41ปีแล้วนะ แล้วก็ แม้บวชมา40กว่าปี แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ ทางศาสนาในประเทศไทยเนี่ย หลายครั้ง ที่เป็นเรื่องที่ เห็นค้านเห็นแย้งกันเนี่ยนะกระแสเข้าข้างโยมเบียร์เนี่ย คือถ้าโยมเบียร์สอนผิด อาตมาก็ไม่รู้สิ คืออาตมาก็ ศึกษาศาสนามา40กว่าปี เอาละอาตมาอาจจะเรียนน้อยมาก นะ แต่ว่าเอ๊ะเราคนโง่หรือเปล่าเนี่ยก็นึกๆนะ ทำไมเราไม่เห็นแย้งกับอาจารย์เบียร์เลย เห็นด้วยเลยที่สอนที่บอก ที่ตำหนิติชม นะโดยเฉพาะพูดเรื่อง หลายเรื่องอะคือไม่เห็นแย้งสักเรื่องเลยอะถ้าพูดไปอะ เอ๊ะเรากลายเป็นคนโง่ไปแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ก็ยังนึกตรวจสอบตัวเองว่าเราโง่หรือเปล่า ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ยิ่งเห็นโยมเบียร์ถูกกระทำนะ แหม มันยิ่งมีความรู้สึกว่าโอ้ประเทศไทย เป็นซะอย่างนี้ นะ คอมมิวนิสต์นี่เขานิยามคำพูดคำหนึ่งมานะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง ก็รัฐบาลไทยเดี๋ยวนี้ปีกว่าๆมาเนี่ย หลังจากพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยรัฐบาลแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เอาทฤษฎีคอมมิวนิสต์มาใช้เลย นะ สิ่งที่โยมเบียร์พูด โทษทีนะ ภิกษุบางรูปในศาสนาเราเนี่ย ทำจนสร้างความร่ำรวย นะทั้งคนอยู่รอบๆก็ร่ำรวยด้วย นะ แล้วเขาไม่ทุบโยมเบียร์จะให้ทุบอะไร นะ โทษทีนะ หากินกับคนโง่มานานนานนะ นี่จะมาทำให้คนฉลาดขึ้นเนี่ย กูไม่ยอม <laughs> เพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่แสวงจุดร่วมสงวน